ครับ สวัสดีครับ ผมบอสท่าวัดระฆัง วันนี้ เอาพระ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมครับ มาให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันครับ เป็นอย่างนี้ครับ นำมา เจาะลึกครับ ดูนะครับ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซม ที่มีลักษณ์เหมือนเปลือกไข่นกกระทา นำมาให้ดูกันครับ นี่ครับ ใบหน้า จะเป็นอย่างนี้ครับ ใบหน้าท่าน แล้วแขนนะ จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ลำตัว พระองค์ท่านเป็นอย่างนี้ แล้วก็ด้านข้างครับ เป็นอย่างนี้ครับ ครับ ด้านข้าง แล้วขอบข้างครับ เป็นอย่างนี้ นี่เอกลักษณ์ครับ นี่คือพระเกศครับ พระเกศเป็นอย่างนี้ครับคมๆครับ พระเกศ คมๆครับ นำมาเจาะลึกให้ดูครับ แขนตรงนี้ก็จะตื้นครับช่องนี้จะตื้น ช่องนี้จะลึกครับ จะลึกกว่า ช่องนี้จะตื้นๆส่วนช่องนี้จะลึกครับจำไว้ แล้วก็ตรงนี้มีเส้นแซมครับ หนึ่งตรงนี้จะมีเส้นแซมครับฐานตรงนี้ฐานนั้นจะเป็นฐานคมๆครับ ตรงนี้ ให้ดูคมๆครับ สำหรับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม นี้ครับ จะนำมาเจาะเลยครับ ดูเนื้อกันชัดๆครับ นี่ครับ ดูเนื้อชัดๆ นี่ครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม ดูเนื้อกันเลยครับ นี่ครับเนื้อพระครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม องค์ที่มีลักษณ์เหมือนเปลือกไข่นกกระทาครับดูลักษณ์ครับ นี่ครับลักษณ์ท่าน เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับก้อนพุทธคุณครับดู ก้อนพุทธคุณ ท่านได้ชัดครับ อยู่ตรงนี้ครับ เอาพื้นผิวผนังความเก่าแก่ ที่ผ่านกาลเวลามาครับ ผ่านกาลเวลามานานครับ นี่ครับ ดูครับข้างนี้จะลึกๆครับข้างนี้จะตื้นๆแล้วก็ดูเนื้อผ้าดูเส้นแซม ที่ฐานจะเห็นคมๆครับเส้น เห็นเส้นขึ้นมาครับ นี่ครับเป็นเส้นแซม ระหว่างฐานนะ นี่เป็นผ้าแท้นะครับ ถ้ารักอย่างนี้แท้เด้งๆนะครับสีนี้รัก เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังครับ องค์ที่มีรัก เป็นรักที่ดูง่ายๆครับรักนี้ แล้วก็ดู พื้นผิวกายภาพครับนี่เป็นรูปูครับนี่คือรูปูครับ นี่รูปูจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ครับ นำให้เพื่อนๆดูครับ ให้พี่ดู นี่คือรูปู ที่เขาเรียกว่ารูปู นี่ครับและนี่เนื้อพระแท้ครับ เนื้อพระเป็นอย่างนี้ พระสมเด็จ ระฆังพิมพ์ฐานแซมตรงนี้ครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับเนี่ยเป็นพระที่ไม่หักไม่ซ่อมไม่อุด เป็นพระสวยเดิมๆครับ ให้ดูข้างครับข้างพระ นี่ครับวัดระฆัง ข้างพระจะเป็นอย่างนี้ครับ พระสมเด็จ นี่ครับความ ผงวิเศษผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงมหาราช ผงพุทธคุณ ผงตีนิสิงเห ประกอบด้วยผง มวลสารครับนี่ เป็นอย่างนี้ครับ พระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซม องค์ที่มีลักษณ์เหมือนเปลือกไข่นกกระทาครับ ด้านหลัง ด้านข้างครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ เนื้อพระ ในลักสูตรมี น้ำอ้อย น้ำผึ้งนี่ครับ เป็นตัวผสมครับ ผสมแล้วก็นำมาทาครับ พระสมเด็จวัดระฆัง นะครับความเก่าครับ เก่าที่ชัดเจนครับ นะครับ ดูขอบบนครับ นะครับขอบบนเป็นอย่างนี้ครับ ด้านบนครับ รักครับสวยครับ ดูกันชัดๆครับ นี่ครับ ถ้าใครมีอย่างนี้ถือว่าแท้เลยครับดูแล้วเหมือนหมด เป็นพระสมเด็จวัดระฆังแท้จริงครับไม่ว่าจะพิมพ์อะไรก็ตามพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ฐานแซม และพิมพ์ปกโพครับถ้ารักอย่างนี้แท้ครับ เป็นพระแท้ นี่ครับดูเนื้อครับเนื้อพระ ดูผงวิเศษครับดูนี่ดู พระกำแพงอยู่เม็ดสีแดงครับ มีพระกำแพง ในเนื้อพระครับ เป็นเศษพระเมืองกำแพงครับ เนื้อพระครับ โอ้จะชัดครับ นี่ครับดูครับ ที่มีเหมือนเปลือกไข่นกกระทาครับยังบอก ลักษณะเหมือนเปลือกไข่นกกระทา ลาย พื้นผิว ดูร่องครับ ร่องนี้โอ้ร่องนี้ผงวิเศษครับ อยู่ครับร่อง นี่ครับ ดูให้ชัดครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ครับดูครับ ดูกายภาพครับดูด้านล่าง ดูครับนี่ครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับ มีลักษณะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ นี่เก่าโบราณนะมันเป็นเวลา160กว่าปีครับ170 ปี การสร้าง ดูหลังครับดูนี่ครับ นะครับเนื้อหาพระสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็ลักษณ์ ของพระสมเด็จวัดระฆังครับ พื้นผิวต้องเป็นอย่างนี้ครับ พื้นผิวของพระสมเด็จ ที่มีลักษณ์ครับ มีพุทธคุณที่ เมตตามหานิยมครับ นี่ครับลักษณ์ของท่านดูเนื้อครับ เนื้อพระสมเด็จ เป็นอย่างนี้ครับเนื้อ นี่ครับเนื้อพระสมเด็จ นำให้ดูครับ ครับผม นี่ก้อนพุทธคุณน้ำนี่ครับ นี่เรียกก้อนพุทธคุณพระสมเด็จ ดูเนื้อถ้าเหมือนเนื้อแสดงว่าคุณมีพระสมเด็จวัดระฆังแท้ ในครอบครองนะครับ ถ้าเหมือนถ้าดูแล้วเหมือน นี่สันฐานแซมมันสวยๆครับ ไม่หักไม่ซ่อมสตาร์ทที่5 ล้านบาทนะ ราคาเริ่มต้น องค์นี้ก็อยู่ประมาณนี้ ไม่หักไม่ซ่อมไม่อุดนะ เป็นพระที่สมบูรณ์นะ ทำมาใช้มีเสน่ห์ครับ ดูครับ นี่ครับ ดูกันทั่วๆครับช้าๆชัดๆครับนั่งดูกันได้ ครับผม นี่ครับ พระสมเด็จเป็นลักษณะนี้ครับ เนื้อพระลายเนื้อ ลายลักษณ์ครับผิวพรรณครับ พระสมเด็จ นี่ครับ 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 ดูรูปูครับเป็นไงครับรูปู ดูชัดๆครับ ให้ท่านได้ดูว่ารูปู เป็นลักษณะนี้ครับรูปูพระสมเด็จ นี่ครับรูปู ของจริงเลยครับนี่ครับนี่ครับรูปู ครับผมเป็นอย่างนี้ครับ ท้ายส่องไว้เป็นอย่างนี้รูอย่างนี้แสดงว่า พระแท้ครับ รูปู นี่ครับสวยครับ นำมาฉายพี่ๆดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับชัดๆครับ อย่างนี้ครับรักยิ่งสีนี้เลยครับ ลายเหมือนอย่างเงี้ยครับ ครับผม สีนี้ครับรักโบราณเลยครับ เป็นของเก่าโบราณมากครับ พื้นผิวอย่างนี้ครับ เก่าโบราณนะเป็นของเก่าโบราณจริงๆ นะครับ ดูรอบๆครับ ทำเก่าของรักครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตครับ ผู้สร้างไว้ครับ เวลาติดตัวไปไหนดีครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี สร้างไว้ครับ รักษาไว้ครับ ผมจึงรักหลวงปู่ หลวงปู่สร้างพระเป็นอมตะครับ ได้พุทธคุณดีครับแคล้วคลาดครับ แถมยังเป็น นี่ครับ วิชาความรู้ครับทั้งหมด สวยครับ สวยครับ สวยครับพระสมเด็จ ปุตตะกาโม ละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายายายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ที่รับชม และติดตามครับ สวัสดีครับ